สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับได้รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับมาตามดูนกตัวหนึ่งครับที่ ถือว่าเป็นบ่อที่ผมกำลังจะปั้นขึ้นให้เป็นนกต่อหลักในค่ายผมนะครับ เห็นว่าพ่อเตียง ไปเอามาหนึ่งตัวนะครับซึ่งวันนั้นผมก็ไปได้มากับแกนี่แหละครับวันนั้นก็คือเจ้าห้วยยางนะครับผมก็จะปั้นเป็นนกหลักตอนนี้แหละนะครับก็เลย เห็นว่า อาจารย์ใหญ่ไปเอามาหนึ่งตัวว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ดูในคลิป ช่องนิรนามช่องหนึ่งนะครับ <laughs> วันนี้เขาคงยังไม่มาแล้วครับวันนี้ก็เราพูดได้นะครับผมเนาะช่องนิรนามช่องหนึ่งนะครับคนบุคคลอันตรายพวกนี้นะครับไป แอบขโมยนกบ่อดังๆมาไว้เลี้ยงนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปทักทาย นะครับ นี่แหละครับผมเจ้าของค่ายพ่อเตียงสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
โอ้เป็นยังไงบ่อเจ้าพ่อยาง
โอ้ได้มาตัวหนึ่งเสียงไง
ได้มาหนึ่งตัวเสียงอะไร
เสียงไง
เสียงใหญ่โอ้พี่น้องครับวันนี้ถ้าเกิดเป็นเสียงเล็กนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เสียตังค์มากวันนี้ <laughs> อาจจะได้เสียตังค์หลักร้อยแต่ว่าเป็นเสียงใหญ่ ใหญ่อยากกี่กุกพ่อ
กุกเดียว
กุกเดียวอีกนะครับถ้าเป็นสองกุกผมไม่ได้เสียตังค์สักบาทนะครับ <laughs> ครับผม
แม่นบ่ว่าดอก ถ้าเป็นสองกุก
ทั้งนี่เป็นทั้งเสียงใหญ่ ทั้งหนึ่งกุกใช่ไหมพ่อเตียง
แม่น
และเป็นบ่อที่ ถือว่าโอเคและยิ่งที่สุดของสุดคือเหมือนนกต่อก็คือเหมือนเจ้า
มัน
เหมือนเจ้าสมานอีกต่างหากครับพี่น้องครับวันนี้ผมก็เลยมาดูตัวว่ามันขึ้นหรือเปล่านะครับเป็นไง
เอาทั้ง ทั้งเหียกทั้งคู่เลยเดี๋ยวนี้
ฮะ
ทั้งเหียกทั้งคู่เลยบ้านนี่กิมอ่ะ
เลย แล้ววันนี้เราพูดได้เนาะว่าช่องหนุ่มนิรนามวันนี้ไม่มาหรอกวันนี้เนาะ
บ่มา
มาไหมล่ะ
เหมือน
เอามาอยู่เลยเอาเอาบ่าว สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยอุตส่าห์พูดเลยว่าไม่มานะครับเรียบร้อยแล้วเราทีนี้นะครับผมอ่านี่บ่าวอ๋อง Channel นะครับผมสามารถไปติดตามดูได้นะครับผมเนาะอ่านกกระปูดก็สามารถติดต่อได้เนาะ <laughs> เอาพ่อเตียงเอามาดูหน่อยนะครับบ่อเจ้าหัวยางนะผมก็ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับพ่อเตียงว่ายังไงนะครูแล้ว
โอ้ยทั้งคู่ทั้งเหียกเบิดเมื่อ
อู้ ไม่ได้แล้วครับผมว่าถ้าเกิดเสียงเล็กนี่ผมจะขอแบ่งไปเลยนะครับก็เลยจะมาดูตัวแหละครับผม อ่าแต่ว่าพ่อเตียงว่ามันขันมันคูแล้วนี่ก็จบแล้วครับนก
บ้านนี่โดนเลยเนาะอ่อง
บ่าวหวังยืนยันเนาะอ่าไม่ใช่เปิดเทปไปเหรอพ่อ
บ่บ่ว่าจะอัดว่าจะอัดเทปให้บ้าหวังฟังเมื่อนี่มัน้ทั้งเหียกทั้งคู่เบิดเมื่อเลย
<laughs> โอ ครับ ครับได้กี่วันแล้วนี่กี่เดือนแล้วนี่
เอาท่านพ่อเดียนว่อง วันถึงเดียนนี่เนาะ
ยังไม่ถึงเดือนนะครับ ได้แถวนกที่ผมได้ไหมพ่อเตียงวันนั้นไหม
มันมา แมนอยู่ใจกันล่ะใจที่แปลงเดียวกันนั่นล่ะ
โอ้ผมได้ทิศตะวันตกใช่ไหม
บ่อาจารย์ได้ทิศเหนือผมได้ทิศใต้
อ๋อได้ทิศเหนือของพ่อเตียง
แมน
พ่อเตียงได้ทิศใต้
แมน
โอเคครับโอเค
นกอ้าวเดียวกัน
อ่าก็ไม่ไกลกันมากอยู่คนละฝั่งสระ
แมนคนเราฟังสารนั่นแหละ
ครับผม
สารนั่นหนึ่งมันกับฉีกซ้ำใด
ครับมาดูมาดูครับ อ่า เหมือนพ่อเตียงบอกว่าเหมือนเจ้าสมาน ใช่ไหมพ่อ
แมนบอกว่าอองไทยตอนมันเข่ามันคู่กับว่าไทยยังวะ
อืม ครับ สวยครับนก
ว่าอองอองเข่าเลยได้หามเข่าเลี้ยวเฮ้ออองเจี้ยนไปเหยียบซ้ำมาสนอก
โอ
บอกไทยมั้นกับว่าไทยเสียงเมียนก็มัน
โอ้เสียงใหญ่กว่าเจ้าสมานอีก
แมนใหญ่กอเห็ดอยู่ขันอยู่นี่คู่อยู่นี่
ครับ โดนใจพ่อเตียงสุด
โอ้คักเลยสอกุกเดียวนะครับแม่นสองกุกปล่อยคือเขาล่ะ
ๆครับ เฮ้ยอย่าปล่อยสินะครับ โอ้โหดูลายครับพี่น้องครับ นกบ่อนี้ถือว่า ใช้ได้ครับสวย นะ
เอายังว่าแปลกว่ามันขึ้นเร็วค่ะกี่ดีไหม
ครับ
เอามาเมื่อแรกกินหัวอาหารกินเงี้ยหูเลย ได้สี่มือหามือแล้วมันคันในฟังบัด
ครับ
เอาไปมาแล้วเลี้ยวออกมาหอยไว้นี่มันเริ่มคู่หมูเหียไข่หมูขันหมูเมื่อนี้เอาอยู่บัดมือ
อืม อืม ครับ
เฮ็ดตุ่มอยู่นี่เฮ็ดกวนกงนกอยู่นี่
นกจะออกตาทนแดงนะครับพี่น้องครับ นกมันเลยดุดันดีนกพวกนี้ขึ้นเร็ว นะ
แต่ว่าก็เป็นน้ำบ่อน้ำ
ครับ
อยู่ดอก
แน่นอนครับผมถึงได้มาดูไงปีนี้ผมยังไม่ได้ไปเยี่ยมยามถามข่าวเลยครับบ่อเจ้าห้อยยางนี่นะครับ
ห้อยแล้วปลูกอ้อยเราสิได้ไปอีกอยู่จังวะ
อ่า อ่าก็
ไปบ่บ้าหวังบ่ไปก็จะไปผู้เดียวจะสองตัวบัดนี้
อ่า รอกันหน่อย <laughs> อย่าไปคนเดียวสินะครับนี่แหละครับเจ้าห้อยยางก็บ่อนี่เลยนะครับ นก ตัวนี้จะ
เอาคนใดมาสองตัวเด้ตัวตัวแรกนั่นตัวแรกดำคอไว้
อ่า เลย
ว่าเงี้ยบ่กินตายซ้ำมันตัวนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวแสดงว่า
ตัวนั้นงามๆแน่จัน
นกบ่อเนี้ย มีมีทีมงานแถวนั้นต่อไว้อยู่ใช่ไหมพ่อเตียง
บ่ว่ามีผู้ใดจักคน
ยังไม่มีใครได้
บ่
หรือมีอยู่
บ่มีบ่มีออกดำก็บ่ได้เอาน้ำผมไปก็ว่าตาย
อืม ครับ
ตัวเบ้าอองไปก็บ่จากวันที่เป็นตัวเนาะงวดนั้นเนาะ
อ่าบ่าวอ๋องก็
บ่ได้
จำหน่ายจ่ายแจก
ครับบ่ได้เลี้ยง
งวดงวดนั้นผมก็ได้ตัวหนึ่งเบ้าอองได้ตัวหนึ่งตัวของผมมันบ่
เหรอ มันดิ้นไหมมันดิ้นไหมบอกตอนนั้นหรือว่าจำไม่ได้หรือยังไง
บ่ได้เลี้ยงเลย
บ่ได้เลี้ยงครับ
สาเหตุที่ไม่ได้เลี้ยงเพราะว่า
พอจัดการ
โอ้ครับผม
ตอนนั้นพอมันเมากินเหล้าเนาะ
เนาะ อืมอืมอืมครับเอาโอ้โหขนดีครับพี่น้องครับนก ขนแน่นดีดีครับนกนะ ผมถือว่าผมมาวิเคราะห์นะครับเพราะว่านกบ่อนี้ผมเห็นแล้วผมเลี้ยงมาแล้วจนไปจนกลายเป็นขนบ้านแล้วนะครับผมก็เลยมาดูตัวนี้มันก็เลยมองภาพออกเลยครับว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง นะครับ กลับกลายเป็นสองกูห้อยนะลูกนะ
เงย
<laughs> โอ
ทั้ง้ขันทั้งคู่ทั้งเหียกปัดขันโยนบัดนี้โดนบัดนี้ขันดังเต็มเสียงเลยแม่
เออ ครับ
ผมว่าเบิดป่ามีมันแม่นตัวเดียว
โอ้ทางป่านี่คือตัวนี้คือเสียงใหญ่
แม่นครับ
ตัวเดียวเลย
แม่นครับ
อ่าคึกไหมอ๋องวันนั้นนกตัวนี้
ถ้าว่าไล่ตีหมู่ไล่ฆ่าหมู่
เออนะครับ ขอให้เป็นสองกูห้อยเร็วๆนะครับ <laughs> พ่อเตียงนะครับเหงื่อตกแล้วครับ <laughs> โอ้สวยๆครับนกบ่อนี้เดี๋ยวเจอคดีครับผมนะจะต้องไปนะครับวันนั้นผมก็ไปแหละพ่อเตียง แต่ว่ามันมีคนนะครับมีคนที่ ที่เอ่อ เจ้าของเถียงเขาอยู่อยู่ก็เลยไม่กล้าไม่กล้าจอดรถต่อนกนะครับก็เกรงใจเขาเนาะ
เอาเพิ่นว่าแพงมันบอกอยู่เถียงใต้แหงบอกเศร้าอยู่เถียงเลย
อ่า โอ้
เถียงใต้นั่น
นะครับ
มาเศร้าเถียงหน้าข่อยเลยเพิ่น
โอ้ยสวยครับสวยสวย
แล้วว่าขันมักเสียงไงไปฟังพุ่นเด้อแต่ว่าขันสองกุกเสียงไงอยู่นี่เราบอก
สวยสวยครับนก
มันผมหยิบไปน้ำบักสองกุกไงเสียงคือกันนี่
ครับ โอ้สองกุกเสียงใหญ่
แม่นเสียงคือกันนี่
อ่าไหนว่าไหนว่าไม่เลี้ยงนะสองกุก
แต่ มันอยู่ฝั่งเอาน้ำมาไว้จะขายตัวตัวตัว
โอ้มาไว้แบ่ง
แม่นครับไว้จะแบ่งให้
แบ่งให้ใคร
จะผู้ใดอยากได้ก็เอานะ
<laughs>
ว่ามันอย่างมันขึ้นเร็ว
ครับ
ยอมรับอีตัวว่าตัวของอาจารย์เอาไปก็ว่าขึ้นเร็วมันบ่
ครับ
แต่ผมได้มาตัวนี้แห้งขึ้นเร็วกว่าของอาจารย์อีก
อ่านั่นแหละเพราะเพราะว่าถ้าตัวนี้คือเทียบกับเจ้าพญาผมตัวนี้สวยกว่า
บ่เลี้ยงขึ้นเร็วแม่ของอาจารย์ได้มายังมือมันขึ้นจดคู่
ครับ ครับ ก็จำไม่ได้แต่ว่าเขาเอาล็อกไว้เลยทำนกต่อแน่นอนเห็นไหมก็ได้เป็นนกต่อ
นั่นล่ะผมก็ ผมก็จะเห็นนกตัวเลยเนี่ย
ครับ
ผมผมบ่อยู่ดีแม่กันเป็นคือจังมันเฮ็ดเมื่อนี้นี่
ครับ
ฝนฝนมานี่ผมเอาออกตัวเลย
เฮ้ยเร็วไป
เอามันบ่ย่านตัวใดไหมตัวใดคันขึ้นมันคู่รัดเหียกรัดได้ไหม
โอ้ยเร็วไป
นี่ไหม เอาเจ้าบักเพชรบอกคุณพันในพ่อเดียนเลยเราออกตัว
เออ อืม
นี่ได้ก็คุณเนี่ย
แต่ไม่ถ้าเป็นหนึ่งกุกเอาทำเลยแต่ถ้าเป็นสองกุกอย่าทำ
เออ
<laughs> ออกออกเนาะเออโอ้สวยครับสวยกว่าเจ้าห้อยยางอีกครับพี่น้องครับนกตัวนี้ นะครับ
งามงามงามมีดีย่อม
สวยครับสวยครับเจ้าห้อยยางยังไม่สวยขนาดนี้ตอนเป็นนกใหม่
แต่ว่าตัว ตัวใดมาเมื่อวานเห็นงามคักเลยอาจารย์
นะครับ อ่าแต่ว่าเจ้าห้อยยางทีเด็ดคือหูมันจะเป็น ไม่ใช่หูช้างครับเจ้าห้อยยางจะเป็นหูลูกเต๋าเลยครับพี่น้องครับจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเลย นะครับอ่า นั่นแหละ
นี่ตัวนี้ได้มาตัววันนี่เมื่อวานอาจารย์เดี๋ยวผมจะผม
อ่าเมื่อวานเห็นพ่อเตียงกับบ่าวอ๋องใช่ไหมไปบ่าวอ๋องเนาะ
เดี๋ยวผมจะลงไปเบิ้ง
อ่า โอ้ ได้มาจาก ภูพาน
ผู้ ผู้พัน
ครับนกภูพานฝั่งทางโนนสังใช่ไหมพ่อเตียง
แมนครับฟังนนสั่ง
อ่า โอ้โหได้อยู่กรงสวย
ฟังนี่แหละฟังบักหมันนี่แหละ
อ๋อเออเจ้าสมานนี่ก็คือพ่อเตียงแบบผมก็เลยถามประวัตินะครับว่า เป็นนกได้มาจากพ่อขอดเนาะพ่อขอดบอกว่าต่อได้แถวอ่าวังเดือนห้า
แมนว่างเนินหาของผู้พัน
ครับ วังเดือนห้าก็คือจะเป็นตรงนั้นมันจะเป็นสระแล้วก็จะเป็นทุ่งนาของชาวบ้านนะครับ
แมนมันมันเป็นเขตป่าไม้มันเป็นของไทบ้านนะ
ครับผมก็คือนี่เจ้าสมานคือได้จากตรงนั้นนะครับได้จากตรงนั้น
แล้วแล้ว
ทีนี้พ่อเตียงก็เลยมั่นใจใช่ไหมตัวนี้ว่า
แมนมาเบิ่งเสียงเสียง
อ่าก็ได้จากวังเดือนห้าเหมือนกัน
แมนเสียงเสียงที่สูสีก็บอกมันตัว ต่อมีริวริวสิหลายก็บอกมัน
โอ้เป็นเป็นเป็นหลิวห้อยใช่ไหมหรือว่าเป็นหนึ่งกุกติดหลิว
แมน ริวริวหลายสิริวหลายแล้วก็มากุก
อ๋อครับครับครับก็เลยติดไม้ติดมือมาเลยทีนี้
แมน
ตัวนี้ไม่ได้ต่อได้ใช่ไหมนี่
บ่
ทีมงาน
ทีมงานตัวใดได้เอาขอน้ำลูกมาลูก้ลูกเอิ้นว่าลูกกันละ
โอ ลูกรัก
แมน
ครับผมโอ้ดูครับได้ดูกงโอ้กงครับลื่นมือจังเลยครับ
น้ำเสียนเลี้ยน แต่มาน้ำเอาขอ
เออนกได้เมื่อวานดูดูกงครับสวยเลยนะครับ
เอามาเอามาน้ำเสียนเลี้ยน
อ่า
ว่ามันนกตัวใดดอก
อืมโอ้เปิดแน่เลยพ่ออ่า แน่นเหลือเกินครับ
บ่ผมจะเฮ็ดผิดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ผิดคือเอาหดขึ้นแล้วไล่นกออกไง
อ่า ครับผม
คันเฮ็ดล้มแล่นลิดลงรถ เจียนซัวนี่ก็หลาย
ครับเป็นนกหนึ่งกุก
นกเลี้ยวหอย ก็นึงกุกกันล่ะ
อ่า
เห็นคักๆว่ามีอ่างเด้บัดนี้อ่างโลอ่างนี่ติดอ่างเด้บัดนี้
สองข้างเนี่ย
อ่า
อากหลาย
คืออะไรอ๋อง
เส้นซัว
อ๋อเส้นสอ ครับ
มีอ่างเด้บัดนี้ตัวนี้
แล้วเส้นปากกามีไหม
ห่วยบ่เอาดอก บ่เอาดอกเส้นปากกา
<laughs> อ่าสีน้ำเงินไม่มีเนาะ
แม่น
ครับ อ่าโอ้หนึ่งกุกนะครับนกนี่ อ่าแต่ว่ามันติดริวเยอะใช่ไหม
แม่นเลี้ยวหาเลี้ยวหาหกควบนี่ยังที่ไร
ครับ อืมครับ
แล้วก็มีอ่าง
ครูอ่างอีกต่างหาก
แม่นอ่างหลง
อ๋ออ่างลงคือได้ยินเลย
แม่นได้ยินเลยได้ยินเห็นตัวเห็นตัวนั่นพอแล้ว
ครับ
พอเดี๋ยวแล่น
อ่างลงกี่ยกพ่อเตียง
เอาม่อนสองตีขึ้นสามนี่แหละบ่ประมาณนี้แหละแต่ว่ามันยังมันยังมีบางเที่ยก็มีแบบที่แหมตามตามที่มันไล่ต่อนกไล่ขา
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ครับ ครับ ครับถ้าเป็นนกที่อ่างแบบติดตลอดคือมันจะมียกมันคือมันจะมีคำแรกอย่างเงี้ยตลอดติดตลอดครับคำแรกคำสอง
แม่นบ่ ว่าจะคู่ขึ้นอ่างรวดอันนี้มันบ่ใครฮะมันบางเที่ยก็มีบางเที่ยก็บ่มี
นะ อืมโอ้โหนกตัวใหญ่นะครับเนี่ยนกตัวใหญ่นะ อ่าดูครับ
เนี่ยนกผู้
เมื่อกี้ผมเห็นมันไซขนนะนกยืนไซขนแล้วนี่จบแล้วครับแบบนี้
กินฮอดเงี้ยฮอดหนังกินเบิดหรอ
ครับรอขึ้นครับนกประเภทนี้ไซขนแต่งตัวเนี่ย แป๊บเดียวขึ้นครับนก อ่าโอ้โหนกวังเดือนห้า ครับ
ก็ซ้ำวังเนียนหาเอาวังเนียนหานั่นแหละ
ครับ ครับ นี่บ่อนี้นะครับ อ่าต่อไปก็จะไม่ไปแถวนี้เดี๋ยวพ่อเตียงทีนี้
เอาก็ไปพุ่นแน่ไปพี่แน่ละ
เออไปนู่นแหละไม่ต้องไปหรอกบอกให้ยางไม่ต้องไปหรอก
<laughs> เอาสิไปอยู่
นะครับ อ่า
เอา
ฮะ
สิไปอยู่
โทรหาหน่อยนะ
ดีบ่ดีบ่เกินเสาร์อาทิตย์ย่างโดนชุดบ่เกินเสาร์อาทิตย์ที่ฮอดนี่
เออโทรโทรหาผมหน่อย
ครับเดี๋ยวไปรัดกันอยู่พุ่นล่ะแม่นไปรัดโอ้
เดี๋ยวมารับเลย เออ
โอ้เชียนนี่ที่โอ้แม่นนี่เนาะ
เออเดี๋ยวมารับเลย
โอ้ได้ชี้กับบะแล้วเว้ย
<laughs> ผมจะเอาสิบล้อมาวันนั้น
โอ้จี
<laughs> เอาละครับพี่น้องครับวันนี้ก็ถือว่ามาดูอ่าเสริมเอาพ่อเตียงเปลี่ยนนะครับเพราะมันจะ กระเด็นออกมันจะไม่คุ้มเดี๋ยวกรงงามๆจะได้บ้างนะครับก็ถือว่าผมมาดูนกเพิ่มเติมนะครับพี่น้องครับเพราะว่าบ่อนี้ก็ถือว่ามันมันขึ้นมันสามารถทำนกต่อได้นั่นแหละพี่น้องครับ ก็เลยมามาเสริมดูว่าลายเป็นยังไงนะครับแต่ว่านกตัวนี้ลายสวยกว่าเจ้าห้วยยางอีกนะครับตัวสวยตัวใหญ่นะครับอ่าแต่ว่ามันก็คนละแบบนะครับสวยคนละแบบมันมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันอยู่ครับพี่น้องครับแต่ว่านกตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับ
นี่อาจารย์
อะไรอีกทีนี้
ตัวนี้ได้มาหามือทั้งเหียกทั้งคู่นี่
อ่าไปซื้อมาจากเขาใช่ไหม
แมน
<laughs> เอาไปซื้อนกต่อมาได้มา
บ่ บ่แม่นนกตัวได้อาจารย์
เหรอ
นี่เอาไปสู่กับตัวได้ก็ได้
อันนี้มาจากไหนอีกนี่
ผมมาจากบ้านบ้านเนี่ยก่อนบ้านบ้านหน้าหนองคม นี่นกตัวนี้
ฝั่งไหน
ฮะ
ฝั่งไหน
เพราะเอาน้ำเนี่ยขามผู้ไปไหม
อ๋อบ้านบ้านแถวแถวพ่อขวดใช่ไหม
แมนฝากวันพญขอดขึ้นมาเนี่ย
อ่า ยังไงนี่จะโชว์ให้ดู
แต่บางเรื่องมันสิยานบ่ มันสิยานตัวใดบ่ ที่หิวไปใช้
อืม อันนี้เจ้าสมานนะครับฝั่งขวา อ่าตอนนี้ผมมองเห็นเล็บแปลกๆแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวค่อยดู อ่า
เนี่ยเขานี่แหละเขาว่าบินคู่เหยียบ
อืม ฮะ
บินคู่ลงมาเหยียบเลย ใหญ่เลย
นกบินคู
แม้นบินคู่มาจิตเลย
อืมครับผม อ่าไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้บ่าวอ๋องทำคลิปนะครับนี่ก็แบ่งแบ่งกันไปนะครับเนาะว่ายังไงเดี๋ยวอ่าให้บ่าวอ๋องนั้นได้ทำคลิปแล้วกันนะครับจะได้มีคลิป
บ่เอาเอาให้เบิ้งก็ซื้อมันเบี่ยงมาขึ้นเลี้ยวให้เลี้ยวขาดแท้นะ
ที่ เออเดี๋ยวค่อยดูกับบ่าวอ๋อง Channel นะครับเนาะนกตัวนี้ผมเห็นลักษณะพิเศษอยู่เดี๋ยวให้บ่าวอ๋องอธิบายนะครับอันนี้ยังไงนะเดี๋ยวพูดก่อนมันเป็นนก นกใหม่หรือว่านกต่อหรือว่ายังไง
นกไม่
เขาต่อได้
เขาต่อได้จากมือผมเขาว่าทั้งจุดทั้งคู่เครื่องเหียกทั้งคู่มาเอาเลยว่าไม่พอเบิ้งในล่ะบักดินซื้อมัน
อืม
บัดนี้เลยนั่น
ครับ ก็เลย
เลยเห็นมันเอามาจดตัวใดกระซังจดตัวใดกระซัง
อ่า ขอแบ่ง
เลยขอแบ่งมันเลยว่าเอาแมนบ่ล่ะพอ ผู้แม่ก็ผู้แม่ก็เลยว่าบ่ขาย
อ่า
เพราะนกตัวนี้มันมันขันคัก
ครับ เป็นนกบินคู
บินคู่มาบ่
อ่า
ที่แรกเอาบ่แม่นนกเก่าคนจิล่ะบ่บ่แม่นดอกผมว่าบ่แม่น
ครับครับครับเดี๋ยวค่อยดูครับเดี๋ยวดูดูช่องบ่าวอ๋องแล้วกันนะครับผมเอาล่ะพี่น้องครับยังไงก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากดูนกตัวนี้มันมีเล็บแปลกๆอยู่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้บ่าวอ๋องลงช่องบ่าวอ๋องให้ดูนะครับเราไปดูเอาเองได้เผื่อใครสนใจนะครับเดี๋ยวรอพ่อพ่อเตียงหว่านปุ๋ยก็ค่อยมาซื้อค่าปุ๋ยให้แกนะครับก็คงจะได้แหละองค์อีกไม่นานแล้วครับผม <laughs>
เอาขายขายไปเลยเด้นี่
ฮะ
ขายไปเส้นหนึ่งเลยเด้นี่
เอาได้กลับขึ้นมา
ขายแล้วบ่ได้ส่ง
อ๋อ
ผู้ผู้โอนเงินกลับขึ้นให้เขา
ครับผมครับผมอ่ะเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็มาศึกษาดูนกบ่อเจ้าห้วยยางนะครับผมก็ได้ความรู้ไปเก็บไปส่วนตัวแล้วล่ะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็คงจะไปพิจารณาประกอบกันอีกนะครับเพราะว่าการดูนกแต่ละบ่อแต่ละที่นี่มันต้องดูได้หลายตัวประกอบกันครับพี่น้องครับไม่ใช่ว่าดูตัวเดียวแล้วว่าผ่านผ่านเลยมันไม่ใช่ครับต้องดูตัวอื่นผสมผสานกันไปนะครับผมก็ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องอีกเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้นะครับพ่อเตียงพ่อ สวัสดีครับพ่อ
ครับครับสวัสดีครับ
บ่าวอ๋องนะครับผมบ่าวอ๋อง Channel นะครับอย่าลืมไปดูครับนกตัวนี้นกบินคู นกบินคูเล็บแปลกๆครับไปดูเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยดูในช่องบ่าวอ๋องครับบ่าวอ๋องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ